นี่เด้อซะแม่เฮ็ดแนวใดอันนี้
เขาเพี้ยนแหละเขาก็ไปผูกปิดบนหลังปู่เวทน่ะจะเห็นบ่เลี้ยวไป
หลังตู้เวสสวรรณน่ะ
แม่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุกูสุคนเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้สาวดวงก็ มาทางวัดป่ามหาโชคเพิ่นเนาะมากับเขาเอื้อยแสงน้องทงแล้วก็เอื้อยมีนาเพิ่นเนาะโดยเมื่อกี้นี้เฮาก็ มาฮอดบ้านน้องอ้อแล้วก็แวะบ้านน้องอ้อเนาะเมื่อกี้นี้พาเอื้อยมีนาเพิ่นเข้าไป สัมภาษณ์น้องอ้อเนาะ โดยบัดนี้เฮาก็พากันมาวัดเนาะ เมื่อกี้นี่ขี่ใกล้วัดพี่น้องเอ้ยจักมีบุญหรือว่าบ่มีบุญอะไรก็บ่ฮู้เนาะ ขี่ใกล้วัดไปใกล้เติบเนาะเมื่อกี้นี่ก็เลยโง่กลับมาอีกเนาะพี่น้อง โดยก็ หากะฮอดเนาะ ตอนนี้ก็สิฮอด4 โมงเลยเนาะ คนก็หยิบเลยเนาะ ตอนนี้ฝนตก ทางน้องทงเพิ่นก็มาเลยเนาะ โดยสบายดีน้องทง สบายดี FC นะ โดย
สบายดีเนาะ
เป็นไง มาครั้งแรก
มาครั้งแรกกับฝนตกเลย
<laughs> ฝนตกน้องทงมากับความสุ่มเย็นเลยเด้นี่
มากับความหนาว
โดยเฮากะสิเข้าไปชมบรรยากาศทางในกันเลยเนาะ เพราะว่าสะดวงก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ เทื่อนี้เป็นครั้งแรกของสะดวงมาเนาะ โดย
น้องทงก็คือกันเด้อมามื้อนี้
คนก็ยังหลายอยู่เนาะ ค่ำส่ำนี้ก็ตอนนี้ก็สิฮอด4 โมงเลยเนาะ คนก็ยังหลายอยู่เนาะ โดยเฮาก็สิไปบูชากันเลยเนาะ โดยไปหับชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยตอนนี้เฮาก็สิพากันเข้าไปในแล้วเนาะ โดยเด้ทางแม่รับไปซื้อนะ เข้าห้าน พากันออกแต่วัดกะว่าสิพากันไปเฮือนน้องโมเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้ไปบ่หรือบ่เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะ ทางเอื้อยมีนาก็อยากไปหาน้องโมแน่เนาะ โดย เฮาบ่ได้ซื้ออันนี้บ่ ไปแซง ขายนี่จะบ่ได้ซื้อบ่ ขายตามวันเกิด เอาไปติด
ไว้ติดหยัง
อันนี้เพิ่นเอาไปเห็นหยังแม่
สีประจำวันเกิด
สีประจำ
ผากสื่อผากเสียงไว้
ไปเขียนผักสื่อผักเสียง เด้วันอาทิตย์อยู่นี่
โอ้เขาเกิดวันศุกร์สีฟ้าไหน
สีวันเสาร์
มันเมิดแล้ว
ของข่อยกับวันศุกร์
มื้อนี้คนเกิดวันศุกร์มาหลายจนเบิด เอาไปให้เลย
เอาไปมัดไปฝากซื้อฝากเสียงไว้
สรุปว่าคือเฮา อาจจะ วันศุกร์หมดเลย
เนาะอันนี้จะเป็นสีวันเสาร์อันนี้วันอาทิตย์เนาะเขาเห็น
แม่
อันนี้เด้ใช่แม่เห็ดแนวใดอันนี้
อะไรฝากซื้อฝากเสียงไว้ไหม
เฮาเพียนแล้วเขาก็ไปผูกติดบนหลังปู่เวทให้ได้เห็นบ่เลี้ยวไป
สุก
หลังตู้เวสสวรรณน่ะ
แม่น
เออ
หอยไว้อยู่หันหรือว่าผูกไว้อยู่หัน
เอา หาบ่มีวันศุกร์เฮาก็บ่ได้เอาเลยเนาะ
เอาเจ้าก็เกิดวันศุกร์บ่
ข่อยก็เกิดวันศุกร์
สายเดียวกันเนาะ น้องพงวันยังน้องพง
ปิ้วไปแล้วเด้อ
อะไรปิ้วไปเลย น้องพงจะวันยัง
อันจะสิเอาเป็นคันบ่หรือว่าเอาแบบใด
เอาแบบนี้แหละ
เอาพี่เลือได้แล้ว เอาแบบทูบนี้
เพราะว่าเขาโดย
อันนี้เป็นสูตรเลยบ่แม่แบบจัดให้แบบ
เป็นสุดแบบอันบูชาสามบ่อนเลยแม่
เฮาบูชาในนาครบเลย สูตรหนึ่งเท่าใดแม่
50,000 กีบ
สูตรหนึ่ง 50เนาะโดย
โดยเป็นอันนี้ สุดเลย อันนี้นะเบิ่ง
แปด
8 5 40 45ทั้งอันนี้
ปัดทูบนี่ได้แม่เฮาว่านั่นต่างหากบ่
ทูบกะอันคณะเอาเป็นคันได้ทั้งทูบเลยคณะเอาแต่ทูบก็ได้แต่
ขันหนึ่งทูบจากอ่านได้ทูบจากอ่านขันหนึ่ง
เอาคันหนึ่งบ่ ฮะทูบ
ขันหนึ่งทูบจากอ่าน
นี่ทูบสามบ่อนเลยสามบ่อนบูชาเลยมีแต่บ่อนบูชา
คันหนึ่งใส่ซองวันเกิดได้บ่หรือว่าคันละวันเกิด
คนหนึ่งเอาอัน
อ้าลมแห้งอะดิ
คนละอันหนึ่งเนาะโดยทางอันหนึ่ง
วันเกิดหนึ่ง โดย บ่ได้บะ
บูชาโดยบูชาเนาะ
เลือกข้างโลดคันใด
เขามาเลือกคันหมักเบงก่อนเนาะ
มันจะมีแต่สีนี้กับสีแดง
เฮาสิเอาสีเหลืองเนาะ
สีขาวก็มีอยู่ มันหลากสีได้ของเจ้า
ไปแซงจะเอาสีใด
มันจะเอาสีเรนโบว์เนาะสีรุ่ง
เอาสีตรงกันอีกบ่เฮา
นี่เด้ คือกันบ่คือกันเนาะ
คืออยู่
เออ
สมชื่อว่าวันศุกร์เนาะ
มักคล้ายๆคือกันเนาะอันนี้เป็นของสะดวกว่าเพิ่นเกิดวันศุกร์
<laughs> ทูบอันนี้ก็นำกันบ่ใส่นำกันบ่
ทูบมันนะ
ทูบอันนี้
แม่คะแนนซื้อคันเลยใส่กระทูบเลย
นี่
เลือกเอาเลย
ได้ลำโพงกับอะไร
เอาตัวนั้นเอาไปใส่คันตัวใดเจ้ามา
โดย มีแนวใต้บ่อยู่พุ่น
มีใต้สามจุดเลยบางใต้
โดย น้องธงได้แล้ว
ยังบ่ได้เลือก
ยังบ่ได้เลือกน้องธง
เลือกเอาโลด มักคันใดสิว่า แล้วก็ย่อมาให้แม่สิใส่ธูป
อันนี้ขันของสาวดวงเนาะ เฮาก็สิวางธูปใส่เลย
ยังให้ถือ
วันหยังเลยเจ้าเกิด
เดี๋ยว
โดย
ทูบเสียละ
เจ้าเกิดวันหยัง สงสัยน้องธงเกิดวันเสาร์
ประมาณวันจันทร์นี่
เอาวันจันทร์ สาวดวงเอามาให้ในวันจันทร์ สีเหลือง วันศุกร์เราไม่มี
จะเอาคันหนึ่งมาลูก
โอ้ย ใส่
ได้ เอาใส่ให้อันนั้นนี่
นี่บ่
ไป
ของเจ้าตัวนี้มาเปลี่ยนกัน
ของไอ้แสงเดียวแหละ
เด้ นำกันแหละพอแล้ว
โดย
ของเจ้าวันจันทร์ สีเหลือง
สีเหลือง
วันเสาร์ วันเสาร์วันอาทิตย์ มาไปฝากชื่อฝากเสียงไว้
เพิ่นเฮ็ดทางเข้าใหม่เนาะ ตอนน่ะเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ด เพิ่นหาก็เฮ็ดแล้วเนาะ
เป็นวัดป่ามหาโชค ได้ยินมาว่าไผมานี่ก็สิได้โชคเนาะ คันว่าซื้อเลขก็สิได้ถูกเลข แต่ตอนนี้เราบ่ได้ซื้อเลข
แสงเงินเจ้าสิเหี่ยเลย หาไว้ดีเนี่ย
น้อยอยู่เนาะ
เงินแฮงน้อย
ลอยลอยลอย ยันเจ้าบ่ให้
ทีมงานเฮามาก็เป็นเทื่อแรกเนาะ เทื่อแรกหมดทุกคนเลย ไผก็บ่เคยมาเนาะ โดย ทางน่ะเพิ่นก็กำลังก่อสร้างใหม่เนาะ ตอนนี้ธูปสาวดวงก็สิปลิวเลยเนาะ ลมแฮง เอาดอกไม้ขอยก็ไป ลมก็แฮงนะพี่น้อง ย่างไปนำก็เก็บดอกไม้ไปนำเนาะ ดอกไม้ก็ปลิวไปนำ วัดนี่ก็อยู่ใกล้กับบ้านดงกึมเนาะ กะกายดงเห็นมาไกลเติบเนาะ 1 กิโล มื้อนี้ก็พากันมาขอโชคขอลาภเนาะ ขออภัยในภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ภาพก็จากสั่นๆเส้นๆเนี่ยเนาะเพราะว่าเฮา ย่างไปนำเว้าไปนำเนาะโดย โคตรดอกไม้อยู่ ทางขึ้นกับสีสั้นแหน่เล็กน้อยเนาะ เฮามาตอนแรงคนยังสำนี่เนาะแต่ถ้าเฮามาตอนเช้านี่เฮาสิได้เรียนคิวกันเลยเนาะโดย ดอกไม้ค่อยไปเลย ปิ้วลงหนองอะนะเมื่อกี้นี่เขาเริ่มบ่ได้เก็บ
ลูกแหงสะดวก
แม่น
เรื่องสุขภาพและค่ะลงหนองละ
<laughs>
เอาให้เด็กถ่ายรูปแม่ดู
เฮาก็สิบูชาทีละคนเนาะ
แม่มาสวรรค์แม่บ่ได้ฮอดรูปจากใบเลย
อันรูป ในเฮือนหันบ่มีจักอันเลย ลงถอยมาหน่อยนึงบ่ลูก
แต่ว่าเมื่อนี่ก็มาถ่ายให้แม่เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ก็พากันถ่ายรูปก่อนเนาะ <laughs>
มื้อแลงเจ้ากับมื้อนางอยู่นั่นแหละค่ะทาย มันเห็นพ่อเฒ่าอันนี้
เอาเจ้าก็เอาละผู้เดียวก็ได้
มาแล้วก็คันนั้นที่เห็นองค์พญานาคสององค์นี้ ก็เห็นแล้วนะ
ถ่ายเราออกก่อนก็ได้
บ่ได้วะ
องค์พญานาคสององค์เนาะ
เห็นพ่อเฒ่านั่นเอาอันนั้น โดยขอบใจหลายๆเด้อ
วางก่อนได้บ่นี่ วางก่อนได้บ่
ได้เป็น
แม่นบ่ เฮาก็สิขึ้นไปวางอ่ะไว้ก่อนเนาะ เอาของน้องทงปิวบ่นะ
บ่
เออนกขึ้นไปเฮ็ดทาสีปากเพิ่นนะคะ บ่ฮู้ว่าอยู่ในกล้องนี้สิเห็นบ่เนาะ ยกขึ้นไปเฮ็ดทางอยู่เทิงปากของ
ก็สิมีคนอนามัยสวนนำเนาะ เพราะว่า
นั่นจะเป็นทางนกเนาะเป็นปาก
เพิ่นก็ เริ่มก็ก่อสร้างขึ้นมาเนาะ
เจอ วัดเบิ่งโซ่เบิ่ง โซ่สบายเบิ่งทาง เบิ่ง
อันนี้ก็แม่นแม่ของสาวแสงเองเนาะ เพิ่นมาแต่เวียงเนาะมาถึงเฮือนแล้วเฮายังบ่ทันให้เพิ่นกลับเทื่อเนาะ เพิ่นน่ะ ให้เพิ่นนอนอุ่นนำเฮาก่อนจัก3 คืนเนาะมื้ออื่นเพิ่นก็สิได้ขึ้นเมือเนาะ เมือนครหลวง
อยู่ในตู้นี่ว่ามันดับแล้วตินี่นะ ดับแล้ว
บ่มีไฟ
มันดับแล้ว
ดับแล้ว
มันดับเลย
ตู้ดับแล้วก็ นี่นะพ่อเฒ่ามีกับไพ่อยู่
นี่เราสิต่อให้
ถ้าใส่ตู้แหว่งกระดับเนาะล่มเข่าทางใดทางหนาบ่
เอาก็ทางนั่นหั้นแหละทางที่ว่าเพิ่นปีนเข้าไปหั้นแหละ
มาข่อยสิไต่ทูบก่อน
มา
เอาไต่หมด อันนี้ก็ บูชาในเหนือหนึ่ง
เพิ่นว่ามี 3จุดว่าซั่น
แล้วก็ บทพระ อันหนึ่งเนาะแล้วก็บอล
กะนี่แล้วก็บ่อนพระหั่นแล้วก็แม่นแล้วก็บ่แม่นพญาครุฑ
พญาครุฑ สิ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณเนาะสะดวกก็ห้องบ่ถึกเนาะเขาไต่หมดเลยบ่หรือว่าบ่
ก็ใต้เป็นบ่อนม่วนไปก็ได้ติ
อยู่ทางไหนก็มีเนาะ
เออเพราะว่าอันเพื่อไปฮอดพุ่นยันธูปสิเบิดก่อน ตอนนี้น้องธงเพิ่นก็จับกล้องให้ทางครูมีนาอยู่เนาะ เกิดวันเสาร์บ่สามีนา
สาว ตัวนี้แม่เอาไว้ใส่ตัวนี้
ตั้งแต่เพิ่นว่าไต่ทีละ
บ่แม่นเพิ่นมีหม้องไหว้อยู่พุ่นบ่ได้บ่อนท้าวเวสสุวรรณพุ่นเด้
อ๋อโดย
โอ้
ไต่มันมีอยู่พุ่นก็มีแต่ละบ่อน
ตอนนี้ก็ พากันไต้ธูปอยู่เนาะ
อยู่ในนี่ครับ
คาถาบูชาขอพรขอสัก
ขอในนี่บ่เนาะ
โดยขอนี้
พออยากอันนั้นเด้ พอก็อยากถ่ายรูป
จักหน่อยเดี๋ยวเอ้ยถ่ายให้เจ้าบูชาแล้วก่อน
ไปขอบูชาก่อนวะ
อือฮะ
เอาบูชากันมาเบ่งก่อนวะ แล้วกดเกิดก่อนเลย
แม่นเนาะ
ขอทางนี้คือยาวเนาะ
ช่องลอยแขนแล้ว มามามา เจ้ากันหมดแล้ว
ไปมาทางนี้
เอออธิษฐานแล้ว
งานยังละหมู
ด้วยแห้งอธิษฐาน
จากเฮาบ่ฮู้เฮามีแต่ไหว้ว่าบ่
เขาจะได้ในสิ่งที่เขาอธิษฐาน อธิษฐานได้ทุกอย่าง
บ่แม่นยกขึ้นเป็นชามเลยบ่ธง เวลาเพิ่นเอากลับไปเพิ่นก็เอากลับไปเป็นชาม หึ
เฮ็ดหมวดตั้งกับพี่ เด้ของเฮาก็อยู่ห่ะ
บ่
เออ เด้ของอีแม่ก็ถือไปนำเลยเอาลงมาลูกเอาลงมาจงไว้อันหนึ่งจงไว้อันหนึ่งโตบูชาค่ะเพิ่นให้เจ้าสองอัน
แม่แตงสิบูชาบ่มัน
เพิ่นให้เจ้าสองอันเจ้าเอา
ค่อยถือมาแต่ขันตัวไม่ตู้เอาหั่นแหละ
จะไปถูกแล้ว
อะไรเอาอันนี้วะ
บ่ได้ใต้
โอเค
ยังบ่ได้ใต้
อันหนึ่ง
จะหน่อยจังสิไปเอานำเราไปใต้อยู่บนผาแล้วก็พอละ
แล้วก็สีเหลืองเราเอาไว้เหลืองเอาไว้โอเค อธิษฐาน วางเลยบ่มีมือจับเอา
ทางลุ่มเฮาบ่ได้อันนั้นเลย
หึ
อันนั้นแต่ทางเทิง
แม่
นะโมสามจบ
ตัวลุ่มไปแล้วตัวคาถาที่ว่านั่นน่ะ
แม่นบ่ เอาใหม่บ่ซะ
อย่าแล้ว <laughs> มื้อหน้าซะมื้อนี้มาเทื่อทวิตเนาะ
สะดวกอ่านแต่ทางเทิงเนาะทางลุ่มบ่ได้อ่าน
โตที่เป็นคำไหว้เพิ่นแท้ๆให้มันหลังนะโมพี่แล้วจังมาขึ้นตัวนี้จังตัวนี้จะเป็นคำที่ว่าบูชาเพิ่นแม่น
แม่นบ่ โดยสะดวกบ่ฮู้เนาะ
อันโตนั่นเป็นคำตั้งจิตอธิษฐานซื่อๆตัวทางเทิงหันแล้วจังมานะโมสามจบแล้วโตทางลุ่มนี่จะเป็นคำ
ยังสองอันองค์บ่เป็นหยัง
โดย
<laughs> แก้โตใหม่ <laughs> เดี๋ยวบ่
โดย
ข่อยมาเนี่ยตามแดง
โดยตอนนี้เราก็สิไปบูชาพระใหญ่กันเลยเนาะ
ไปที่ว่านมื้อซื่อนี่ก็ข้าบุญท่าลงเพิ่นแล้ว
เพิ่นกำลังปลูกหญ้าใส่เนาะ ทั้งลุ่มเพิ่นก็ปลูกหญ้าเนาะ เห็นแต่หญ้าเพิ่นรดน้ำอยู่เนาะโดย ทูบอันใดก็ได้ แม่น ทางสายน้องธงจับกล้องกันเนาะน้องธงจับ
หากระเสียนั่นต่อเลย
โอเคไปบูชาก่อนจ้ะ
เออ บ่เปิดเกิดบ่ได้ดิเนาะ
โป๊ด
ได้โพสต์
เงินซื้อทุกซื้อเทียนเนี่ยแล้วบอกเข้ามาเข้าหลานเข้าไปกับผมเลย
ไผ
ปัญญาเอาขันเฮาสาเฮาขันเฮาออกมาแล้วพัดปัญญาเอา
เงินให้ซื้อ โอ้ย ตาย อันนี้นะพระมหาโชค อันนั้นมันท้าวเวสสุวรรณอันนั้นมันพญานาค
ค่อยสิไปถามเอาจักหน่อยนะ
เออไปถามแล้วเอาไปเอา แล้วก็ว่าไปเออ
เอาเปิดคลิปเพิ่นแล้วเดไปมาเดไปมาอยู่เบิ่งในสวน บ่ได้ถ่ายเอาเฮาเลยนะเถอะ ตายแล้วเฮาเลยจะได้ตัดคลิปอีกแล้วบาดนี้
นี่เนาะอันนี้ก็คือองค์พระมหาโชคเนาะ
ไปคุณต่อ
เอาคนละบอกคนละยกแล้วคนหมดอะไร ไม่ได้ก็แบ่งมาพี่ได้เนาะ ໃສ່ອັນທູບ ອັນຈຸດຊື້ມາແລ້ວບໍ່ຈຸດ.
ໃຊ່
ທູບເລກນະ.
ໃຜຊື້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້.
ເຫັນຈູນຊື້.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ໃດຊື້ຈັກຄົນນະ.
ທູບເລກນະ. ອັນນີ້ຂອງຜົວຈະຂັນ ເອົາເພິ່ນຄືບອກໄປ.
ຢ່າແຫຼະ ບອກໄປກໍຢ່າແຫຼະ ຜ່ານແຫຼະ. ຕອນນີ້ສາວດວງເພິ່ນກໍອັນນັ້ນຢູ່ເນາະ.
ເຮົາກໍຊິໄປບູຊາທ່ານເວດສຸວັນເນາະ ບັດນີ້ ບູຊາອັນພະໃຫຍ່ແລ້ວແຫຼະ. ສາວດວງກໍດີໃຈເນາະທີ່ໄດ້ມາ ບໍ່ເຄີຍມາກໍໄດ້ມາເນາະ. ໂດຍ ກັບມື້ນີ້ກໍອີ່ມອົກອີ່ມໃຈຫຼາຍເນາະ ທີ່ໄດ້ມາວັດມະຫາໂຊກ. ຄ່ຳມາຄົນກໍຍັງມີຢູ່ເນາະ ບາງຄົນກໍຫາກະມາກໍມີເນາະ. ໂດຍ.
ສະຫຼະປະສົມແລ້ວມັນຍາວ ຂອງລາວໃຫ້ມັນເປັນໂຕໆເລີຍ ແລ້ວມັນບໍ່ຍາວ.
ໃຫ້ມັນເປັນສະຫຼະດຽວ ເຈົ້າ ສະຫຼະປະສົມນັ້ນແຫຼະ. ຂຽນໂຕນີ້ຍັງບໍ່ແລ້ວ ມັນຕ້ອງມີໂຕນີ້ຕື່ມ.
ໄປ ເອື້ອຍ ເລີ່ມຄົນຫຼາຍ.
ຂອບຄຸນຄັບ.
ໃຫ້ໃສ່ຢູ່ ຈັບຕໍ່ ກຳລັງຊິປະແລ້ວກໍສະຕັອບໄວ້ດ້ວຍ.
ປ່ຽນກັນເດີ.
ແດງ
ຂ້ອຍຊິບໍ່ພາເຮັດຫຍັງ ຂ້ອຍຖ້າເຈົ້າແລ້ວກ່ອນ.
ເອົາ ອັນນີ້ກໍໄດ້ກິນເລີຍ.
ໂອເຄ ໄປທູບກ່ອນ.
ยัง ข้อยละว่าอันเมื่อกี้อัน เอามาพี่ ดวง หาถ่ายรูปให้แหน่
โดยตอนนี้คนก็เริ่มมาหลายแล้วเนาะเฮาก็สิได้พากันเมื่อเลยเนาะเพราะว่าใกล้ค่ำใกล้มืดแล้วเนาะตอนนี้ก็สิฮอด5 โมงเลยเนาะโดย บรรยากาศรอบๆวัดเนาะก็สิประมาณนี้เนาะโดย จากคลิปนี้สะดวงก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดย ขอบบุญขอบคุณ FC สุขูสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา โดยก็ขอให้ FC สุขูสุคนเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะโดย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะโดย เดินทางไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ปลอดภัยเนาะ โดยน้องทงกับเอื้อยมีนากายังไต่ถูกอยู่เนาะ โดย ตอนนี้สะดวกก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะสบายดี โดย